ยามเช้าเช้าครับฝนลงปรอยๆครับที่ภูเรือเลยครับ การเดินทางยามเช้านะครับสดชื่นสดใสครับ สบายสบายครับ เช้านี้ที่ภูเรือจังหวัดเลยครับ ชมวิวภูเขานะครับสวยครับมาฤดูนี้นะครับต้นไม้ใบหญ้าเขียวขจีครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ยอดภูเขานะครับ มีหมอกบางๆนะครับสวยงามครับ บรรยากาศต้องมานะครับช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ จะได้เก็บบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากนะครับ FC ที่ติดตามนะครับ FB ผมนะครับ วันนี้จะพาท่านไปเที่ยวนะครับสกลนครนะครับ ผ่าน จังหวัดเลยนะครับ ตามมาครับตามมาครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวจังหวัดสกลนครนะครับ โอ้วิวสวยมากครับดูครับ ดูยอดภูเขานะครับยอดภูนะครับ สวยงามครับถนนก็เริ่มขยายเป็นสี่เลนแล้วครับ นี่ครับ ความสวยงามของอำเภอภูเรือจังหวัดเลยครับ ท่านมาเที่ยวแล้วท่านจะมีความสุขนะครับ ยามเช้าๆบรรยากาศดีครับ ถนนก็จะขยายเป็นสี่เลนแล้วครับ เป็นตุเป็นตาลืมกดกล้อง ข้างหน้าฝนจะตกครับ มืดฝนมาแล้วครับตอนนี้นะครับที่ภูเรือนะครับ เขต รักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงครับ จังหวัดเลยนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ ตอนนี้ยังอยู่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ สภาพเศรษฐกิจของภูเรือดีมากครับ มีร้านค้าขายสิ่งของเยอะแยะครับ สองข้างถนนนะครับ เศรษฐกิจดีไม่ซบเซานะครับ ถนนหนทางก็เป็นสี่เลนนะครับ เดินทางสะดวกสบายนะครับ อำเภอภูเรือจังหวัดเลยครับ นี่บรรยากาศยามเช้าครับ วิวก็สวยสวยครับ ดูสิครับ สวยงามครับ อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ ยามเช้าครับ ต้องหาโอกาสมาเที่ยวนะครับ พักผ่อนหนึ่งคืนอายุยืนหมื่นปีครับ กำลังจะเลี้ยวเข้าสู่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับ เราจะเดินทางไปทางอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ เพื่อไปอุดร สกลนครนะครับ เส้นทางลัดไปสู่อำเภอวังสะพุงครับ ครับ จะพาท่านไปเที่ยวชมอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับ ช่วงนี้ยังไม่มีฝนตกนะครับ อากาศดีครับ บ้านนาน้ำแซงนะครับ เอาสวยมากครับ ฝนลมตกปรอยๆครับ อันนี้บ้านนาน้ำแซงนะครับ วิวสวยงามมากครับ จุดนี้นะครับ วิวสวยสวยครับ ระหว่างภูเรือไปวังสะพุงจังหวัดเลยครับ มุมนี้สวยที่สุดเลยครับนี่ครับ โอ้โหสวยงามมากครับ เป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดนะครับ ระหว่างถนนภูเรือไปอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับ ยามเช้านะครับ ตรงนี้นะครับอากาศดีนะครับ สดชื่นสดใสครับ วันศุกร์ที่ 26 กันยายน 2568 นะครับพาท่านมาชมกันด้วยกันครับนี่ครับ วิวสวยที่สุดเลยครับนี่ครับ ระหว่างทางนะครับ อำเภอภูเรือไปวังสะพุงจังหวัดเลยครับ สวยงามครับ บรรยากาศยามเช้าของการเดินทางนะครับ เชิญท่านมาเที่ยวชมด้วยกันครับ อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ เรากำลังพาท่านไปชมพร้อมกันครับ โอ้งามเนาะ นี่แหละครับ บรรยากาศดีๆ ครับยามเช้าของการเดินทางครับ จากภูเรือนะครับ ไปอำเภอวังสะพุงครับ แสงพระอาทิตย์เริ่มส่องแสงครับ ยามเช้าวันศุกร์ที่ 26 กันยายน 2568 ครับ เรามาเที่ยวด้วยกันครับ ชมวิวสองข้างถนนนะครับ วิวภูเขาวิวก้อนเมฆนะครับ สวยงามครับบรรยากาศการเดินทางยามเช้าอากาศดีดีเย็นสบายครับ เรามาเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันครับ นี่นะครับวัดป่าภู มีท้องทุ่งนาข้าวเขียวขจีนะครับ มีภูเขานะครับ สวยงามครับ วิวสองข้างทางถนนนะครับ ไปวังสะพุงจังหวัดเลยครับ ช่วงเช้าเช้าอากาศดีครับ พาท่านมาชมด้วยกันครับ ตามมาครับจะพาไปเที่ยว อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับ เช้าวันศุกร์ที่ 26 กันยายน 2568 ครับ ตามมาครับตามมาครับเชิญครับเชิญเชิญ บรรยากาศดีครับ เช้านี้ไม่มีฝนครับ มีแสงอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ โอ้ท้องฟ้าข้างหน้าสวยงามครับ ฟ้าสีทองครับ มีภูเขาด้วยครับ ที่นี่ ถนนเข้าสู่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับ พาชมวิวภูเขาครับ มาครับมาครับ มาชมวิวด้วยกันครับ ชมทิวทัศน์ภูเขาหนองบัวลำภูครับ มีหมอกมีเมฆฝนด้วยครับ ผสมผสานกันนะครับ นี่นะครับหนองบัวลำภูครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มเลยครับ ฝนลงเม็ดปรอยๆครับ นะครับ มีพระพุทธรูปสวยงามครับอยู่บนภูเขา เขตหนองบัวลำภูครับ ฝนลงปรอยๆครับ บนภูเขาจะมีเมฆ บางๆนะครับ มีเมฆ หรือหมอกครับ ภูเขาจะมีเมฆนะครับ เมฆฝน นะครับ หนองบัวลำภู สวัสดีครับ น้ำท่วมเป็นจุดๆครับ อำเภอพังโคนบอก น้ำ ข้างถนนนี่เต็มเลยครับนี่ครับ น้ำดีมากครับอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะ มีท่วมล้นมาที่ถนนหลายจุดนะครับ สวัสดีครับบ่ายๆนะครับพาท่านมาชมนะครับ เขต อำเภอเมือง สกลนครแล้วครับ ตอนนี้ถึงอำเภอเมืองสกลนครแล้วครับ ฝนไม่ตกครับ ถนนแห้งเลยครับ อำเภอเมืองสกลนครนะครับ นี่เขต อำเภอเมืองสกลนคร นะครับ บ่าย 2 โมงนะครับ25 นาทีนะครับ ไม่มีฝนครับ มีแต่เมฆฝนแต่ไม่มีฝนตกครับ สวัสดีครับตอนบ่ายนะครับ วันนี้จะพาท่านมาชมนะครับ อำเภอเมืองสกลนครนะครับ ตอนนี้เข้าสู่เขตอำเภอเมืองสกลนครแล้วครับ ฝนไม่ตกครับ นี่นะครับไม่มีฝนเลยครับ บ่ายวันศุกร์นะครับ วันนี้จะพาท่านมาชมนะครับ ถนนนะครับ อำเภอโคกศรีสุพรรณครับ ตอนนี้เข้าเขตตำบลเตาโค ครับ อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะครับ ถึงทางเข้าโรงพยาบาลโคกศรีสุพรรณครับ ข้างหน้า นะครับก็เป็นตลาดนะครับอำเภอโคกศรีสุพรรณครับ บ้านใหม่ศรีสุพรรณบ้านโคกศรีสุพรรณนะครับ นี่เขตตลาดนะครับอำเภอโคกศรีสุพรรณครับ มาเที่ยวอำเภอโคกศรีสุพรรณด้วยกันครับ นี่แหละครับอำเภอโคกศรีสุพรรณครับ วันนี้จะพาท่านมาเที่ยวอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะครับ ตอนนี้ นะครับกำลังเลี้ยวเข้าสู่ถนนนะครับ หน้าที่ว่าการอำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ